นี่
อะไรอ่ะไส้เดือนคืออะไรอ่ะ
เอ้ย เหมือนลิ้นอ่ะ
แล้วเฮ้ยน่ารัก
ไอ้
เออไม่ใช่เหมือน
เอามังอาส
Oh my god เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะแตงกวา
แตงกวา
แตงกวาดอง
แตงกวาดอง
เฮ้ยแต่มาชักกระดึบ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 
จะกระดึบและอยู่บนเกลือด้วยนะ
ใช่
แล้วมันไม่เป็นไรหรอ
ฉันชอบกินนะ
เป็นแบบ มนุษย์น้ำล่องลอยเป็นเหมือนกับคืนสู่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เหมือนปล่อยเหมือนปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนหยดเป็นมนุษย์ที่เป็นหยดน้ำค้าง
เฮ้ยมันเหมือนหยดน้ำอ่ะใช
สวยมากเลย่อ่ะฉันแบบรู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็แบบอยากจะนอนหลับแบบแล้วก็มอง เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะไส้เดือน
เอ้ย เธอมันเป็นงู
เฮ้ย
งู
น่าเกลียดอ่ะดูดิดูดิเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอา กลัวงูอ่ะ
แต่ว่าอาจจะที่อะไรอ่ะลิ้น
ลิ้นเหรอเหมือนลิ้นเหรอ ลิ้นเหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
เหมือนลิ้นอะ
แล้วลิ้นแล้วมันจะทำไมไม่เห็นหัวคนเลยล่ะ
เอา
เฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะโดนแกล้งเหรอ
น่าขยะแขยงอ่ะแสดงว่าต้องเป็นเค้กช็อกโกแลต
เค้กเหรอเธอมันเหมือน
เหมือนไอศครีมหรือว่าอือ
<laughs> เออเหมือน
อะไรอ่ะ
เอ้ยอันนี้กลัว
เอออันนี้น่ากลัว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร
ไข่ปลาไหลไง
ไข่ปลาไหล
ที่ที่เขาทำซูชิอ่ะใช่ไหมดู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 อันนี้เป็น
เสาไฟฟ้าเพราะว่านางยืนเมื่อยไง
เสาไฟฟ้า พลังศูนย์โอ้โห
นางเมื่อยแล้วก็นางก็เหมือนว่าวอยู่นะ
ดูดิ ใช่แต่ว่าคือแบบไม่อยากอยู่กับที่งั้นเหรอคือแบบต้องเดิน
เหมือนว่าวสุรา ก็เดินมา ใช่เดินแบบตึงตึงตึง
แต่ว่าอันนี้แบบมันโคตรน่าเชื่อถือได้ไหม
ฉันว่าไม่ได้หรอกฮะ
โอ้ my god
เฮ้ย
อันนี้จะต้องเป็นงานฮาโลวีนอะไรแน่ๆเลยอะ
แซ่บ ใช่ก็เลยแต่งตัวเป็นตัวตลกเออฉันไม่กล้าอยู่ห้องนี้อ่ะ
น่ากลัวมากอะ
อ่า
มันเหมือนจะมีแต่ของโบราณที่แบบ
เป็น
แบบร้อยพันปีเงี้ย
ญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ย อะไร
โอ้ยน่ารัก
ไอ้
มินเนี่ยนเหรอ
ยานตัวอวกาศเอามังอาส
เออไม่ใช่เหมือน Among Us เลยอะ
ใช่แล้วเขาก็เต้นดึงดังเฮ้ย
เอ้ย
เป็นฆาตกร
ใช่ เฮ้ยอะไรอะทำไมผู้หญิงคนนี้แบบฟุบฟับฟุบฟับแล้วแต่งแบบโหยต้องใช้เวลานานแน่ๆเลยอะ
ใช่เป็นแบบเป็นไอ้ผีที่แบบว่าแบบเอามือตาอย่างเงี้ยเธอน่ากลัวมาก
เออ
อุ้ย
Amazing
มีดคมมากแล้วเขาแบบ
คือแบบ
เฉือนแตงกวาแบบ
เฉือนแค่แบบข้างเดียวอะ
แล้วแบบบางมาก
แล้วแบบ อันนี้ปลาวาฬใช่ไหม
ปลาฉลามปลาฉลามเธอ
ฉลามเหรอ
เธอฉลามอยู่ในห้างบ้าไปแล้ว เฮ้ยหมี
อันนี้ดูดิเจ้าหมีตัวเล็กตัวน้อยหุยเต้นอะโกโก้
หมีอ้าย มันคันหลังแล้วมั้ง หมีได้อาโกโก้มันคันหลังแหละตึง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 
ก็มีสาว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหมือนใครวะเอาเอาเอาย่อเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันเหมือนมีชีวิตอะ
อ๋อตุ๊กตาตุ๊กตา
แต่ดูดิมันเหมือนมีชีวิตอะแจ็คกี้เหมือนแบบ
แต่น่ากลัวอยู่นะ
มันขึ้นมาแบบนี้เลยอะ
แต่แบบไปนั่งอะไรอยู่ตรงนั้นเนาะ อันนี้เป็นงูแล้วเหรอ
งู ดูดิ
พญานาคเจ้าเสือเนพญานาคบอนี่ อันนี้อะไรอันนี้แกล้งเพื่อน ตึงตึง
อุ้ยเล่นเกมเยอะเกิน
ว้าย
อุ้ยสุดยอดดูดิ
ว้าย
วิ่งแทบไม่ทัน เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยอันนี้กลัวอันนี้เป็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนแบบ
อุ้ยอันนี้ฉันกลัวเลยนะ แต่มันไม่ดิ้นอ่ะ
วิญญาณอะไรบางอย่าง
ดูดิ
ใช่ไหมไม่ใช่
อันนี้เขาถ่ายติดไว้หรือเปล่า
น่าจะเป็นชัตเตอร์อีกแล้วถ่ายติดวิญญาณ
เออ แต่ว่าดูนี่
เหมือนกำลังมีใคร
เฮ้ย
อะไรอ่ะหน้าทำไมหน้าเหมือนเหมือนหัวเหมือนหมาเลยอ่ะ อุ้ยสล็อตฉันชอบสล็อต
หุยมันช้าจะตายแจ็คกี้
แต่นี่เขาขนาดเขาเร่งความเร็วนะนะเธอมันยังคานได้แค่นั้นเลยอ่ะ
เออ
กวางเนนเดีย
ติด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 
ตื่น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 เฮ้แต่ไอ
แล้วไอ้ไอ้ หุย
อ๋อไอตัวข้างหลัง
โคตรโหดอ่ะ
มัน
ตัวอะไรอ่ะไดโนเสาร์
อุ้ยไดโนเสาร์น้อย
เฮ้ย
อุ้ย
มันมีไดโนเสาร์จริงๆ
เฮ้ยเธอ
แสดงว่ามันมันมาเกิดใหม่
น่ารักมากเลยอ่ะ
มนุษย์เราอ่ะเก่งนะแจ็คกี้ฉันว่าเขาอ่ะจะต้องผสมน้ำเชื้ออะไรก็ได้แล้วมันออกมา
แล้วก็เกิดใหม่ อันนี้หมากับจระเข้เธอว่าหมาจะกินจระเข้ไหม
ฉันกลัวฉัน
หรือว่าจระเข้จะกินหมาอ่ะเธอมาดูกัน
ไม่ฉันกลัวไอ้คนที่จะอันเนี้ยมันจะเข้าไปจับผิดนะดิ
อ่ะ <laughs>
จับไปโดนใส่จระเข้นี่ตายนะเฮ้ย
นี่ไง นี่ไงเขากำลังฝึก
แต่เขาฝึกไง
ฝึกเลี้ยง
ฝึกทั้งหมาแล้วก็จระเข้
แต่
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ชักกระดึบดึบดึบชักกระดึบดึบดึบชักกระดึบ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 
เอ๊ะ
อ๋อฉันรู้ละ
คืออะไรอ่ะ
ไอไอตรงที่เสื้อนั่นน่ะเป็นก้นคนแล้วก็ท้องคนแล้วก็แต่งอุ้ยมันน่ารักดีอ่ะ
อ๋อ อุ้ยงูเอ้ย งู
หุยถ้าไม่รู้นี่คือฉันคิดว่าเป็นสตรอเบอรี่หมดเลยนะ
งูใส่สตรอเบอรี่
ใช่
โอ้ว้าวว้าว
เอ้ยดูว้าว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 ไอ้
ว้าย ว้าย อ๋อ
โอ้โห แกล้งฉันได้ตกใจเสียวแทบตาย
เสี่ยวมาก
ดูดิแต่มันเป็นกระจกไง
เหมือน ใช่มันเหมือนมากทีที่แบบว่าน่ากลัวอ้า
อืม โอ้โห
<laughs> อะไร
เธอคริสต์มาสแบบนี้ที่ฉันกลัวเลยนะ ดูดิ เคลื่องเลยเคลื่องไอ้
แม่งเควียงเลยเอาเลย ไม่โดนอีกเอา
อยากเอาไม่โดนอีกเคลื่อง
เอาอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเอาเอาไม่โดน
เคลื่อง โดนหน้าเลยไหม ไม่โดน
เออ
แล้ว
เธอมันเป็น
อันนี้ก็แบบ
feel feel อ้าย
อันนี้ก็แบบกลัวนะว่าอย่าอย่าโดนนะอย่าโดนนะแบบอุ้ย
feel อารมณ์แบบแมงมุม อารมณ์แมงมุมอยู่ข้างฝาผนังบ้านแล้วเลยอย่าฆ่ามันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยอันนี้เด็กไม่ใช่มันเป็นเขาแต่งหน้า
เธอ แต่ หน้ ผู้ใหญ่อยู่ในหุ่นเด็กเนี้ยหรอ
ใช่เป็นเหมือนแบบเป็นการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยน่ารักฉันชอบดูอะไรอย่างงี้ละเอ้ย
เฮ้ยน่ารักดีอ่ะจักรแล้วจักรแล้วเดีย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 ว
สกิดายายายาสกิดายาสกิดายาแบมแบมเบบาบา
ดู ดูหูเต้นแบบไมเคิลแจ็คสันด้วยนะดูสิ
ฉันฉันตลกหน้าเขามากเลยอ่ะเนี่ยดูสิ
ดูสิ คือฟินมาก
ฮะ
อะไรอ่ะกบ
กบอยู่บนหลังงู
เลื้อยบนงู
กบเลื้อยบนงู
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เขาจะเรียกไต่เหรอ
มันมันยืนอยู่เธอแต่ปกติอ่ะกบจะต้องโดนงูกินไง
ใช่
แต่อันนี้มันน่าจะเก่งมาก อันนี้แหละเดดพูล
โอ้อะไร เดี๋ยว
เดดดะดะดดะอันนี้เป็นเลเซอร์ปะหิมะเธอ
เฮ้ย อันนี้ไม่กลางทะเล คนสเก็ตบอร์ด
อุ้ย
มันรถไฟ
เฮ้ย สวยมาก
โคตรเท่อะ
อยากทำได้แบบนี้จังเลยอ่ะ อันนี้เป็น
อะไรโอ้
อ๋อแกล้งทำของตก
อ๋อหอแกงโคนโอ้ย
อ้า นะ
โอ้โหเท่อะโอ้
อ้าเออ
เฮ้ย
บึ้ง
ไอ้อะโอ้
โอ้โห
ยน่าสงสารอะ
เขาตก
หุยสลิงกี้
อันนี้เขาฮุลาฮุฮุลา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 
ฮูลาฮูปเหรอเออฮูลาฮูลาฮูลาฮู ดูดิ
โอ้
หุย
ทำได้ยังไงก่อน
แล้วแล้วแล้วกี่ร้อยอันอ่ะฉันจำฉันว่าหนึ่งร้อย
เยอะมากเลยอ่ะ ฉันว่าหมื่นหนึ่งอันนี้เป็นฟองน้ำโอชีสเหรอ
เฮ้ยชีส
อะไรอะไร
อืม
อะไรทำแล้วทำ
ลาลาลาชีส
ทำเหมือนคนคนแล้วแบบอ่ะ อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
หลอด
อะไรอะอะไรอะทำไมมันยาวแบบนี้อะ
โอ้
โอ้ my god จากที่แบบไม่มีในอันนั้นเลยแล้วก็แบบ
หลอดยะไปเดี๋ยวกันไปอยู่ไป
โคตรยักษ์อะดูดิ
ไปอยู่ในถุงได้ยังไง
นั่นน่ะดิแล้วมันจะซ่อนไว้ใต้โต๊ะเหรอก็ไม่มีทางอะโอ้
ไม่มีเนี่ยเห็นไหม
my god
งงมาก
ฉันชอบมากเลยอะความแบบ magic
แล้วดูแบบ
ดูเด็กคนนั้นคือแบบ
อ่า
คือแบบไม่เคยเห็นไงอ้า
ฉันก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกัน
แบบ
อันนี้เป็น เสื้อ
อ๋อหอเดี๋ยวแกล้งคนไงที่ฉันบอกไปเมื่อกี้อะ
อ๋อ แล้วก็เป็นเป็นเหมือนเด็กเฮ้ยเหมือนอยู่นะ
โอ้ยนะ
เอ้ยเหมือนอยู่นะเหมือนเหมือนเด็กอยู่นะ
ฉันว่าเราไปใช้มั่ง <laughs> เฮ้ยดูดิ
ฉันละ เฮ้ยอันนี้กลัววิญญาณอะไรบางอย่าง
แต่มันไม่ดิ้นอ่ะ ดูดิ
ใช่ไหมไม่ใช่
อันนี้เขาถ่ายติดไว้หรือเปล่า
น่าจะเป็นชัตเตอร์อีกแล้วถ่ายติดวิญญาณ
เออ
ว้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยว้าย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เราทำไม่ได้หรอกเธอเราก้นใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยหายไปไหนเฮ้ย
ทำไมหน้าทะลุอ่ะเฮ้ยอย่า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 
เดี๋ยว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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
คือแบบทะลุอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ ฉันกลัว
เฮ้ย
ถ้าฉันทา
แต่งหน้าอยู่แล้วก็แบบมันหายไปอะไรอย่างเงี้ย
หน้า แต่ว่ามันอาจจะแบบเป็นครีมที่แบบทะลุหน้าหรือเปล่าอ่ะ
ล่องหนอะไรเงี้ยเราทำให้หน้าหายไป
เออมีด้วยเหรอ
ไม่มีหรอกเฮ้ย
นั่นน่ะดิ